สวัสดีครับผม บ่าวเนมเกษตรวันหยุดครับ วันนี้มาถอนมันครับผม อ่าไปเนี่ยเป็นแปลงที่ผมถอน ขึ้นจากน้ำท่วมครับ ก็เอาไปแล้วครับแถวหนึ่ง ตอนนี้ก็มาถอนในส่วนที่เหลือครับผม ก็แปลงนี้ก็สี่ไร่ครับ แต่ว่าไอ้ส่วนที่มีมันนี่ คือสิบ่ บ่ฮอดสี่ไร่ครับ เพราะว่ามันตายหลายครับผม แถวแรกฟังนี่ก็ แถวสิบ่มีมันเลยครับ แถวแรกนี่แถวสองก็ มีแหน่จักหน่อยครับ ก็บ่บ่เต็มแถว ส่วนฝั่งที่มีต้นไม้ป่ายาง แล้วมีต้นยูคาครับ ฝั่งป่ายางมีมันอยู่ครับแต่ บ่ฮู้ว่ามีหัวบ่เพราะว่าต้นสูงหลิ่วเลยครับตาห่าง ส่วนฝั่งที่มีต้นยูคานี่ครับที่เห็นอยู่นี่ บ่มีต้นมันเลยครับผม สองแถวแรก แถวสิบ่มีเลยครับแถวที่สามอ่ะ มีแหน่ แล้วก็ในส่วนที่ เป็น ในส่วนที่เป็นโพน ในสูงนั่นก็บ่มีมันครับผม แล้วก็สีเสียอยู่ฝั่งพูนกับฝั่งที่เห็นรถไถอยู่ครับ หม้องนั้นก็น้ำท่วมเน่า เปื่อยครับแล้วก็ฝั่งทางล่างนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็ มีน้ำเหมือนกันครับ แล้วส่วนที่จกไปมองรถจอดอยู่นั่นก็ เน่าหลายอยู่ครับ นี่ครับตรงนี้น้ำท่วม ก็คือมันมีหม่องเป่งน้ำครับแต่ผมผัดเองบ่ได้มาเบิ่ง ว่ามันเปิดน้ำออกได้ บ่ได้มาเปิดไว้แต่ที่แรกครับก็ มาเปิดไว้หลังจากน้ำท่วมได้สองมื้อแล้วครับผมเลยมาเปิดออก ก็ยังเหลืออยู่ นิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมคาดว่า คือสิ บ่ได้ครับแถวนี้เพราะว่าน้ำ ขังมาหลายมื้อแล้วครับ ดิน ดิน เละครับดินชื้นดินเปียก นี่ครับในส่วนหัวหล่องนี่ก็ แถวแรกก็ได้อยู่ครับแถวที่สองก็ได้ครึ่งเสียครึ่งส่วนแถวที่สามนี่ ได้ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เองครับ สุดแถว สุดแถวนี้ได้บ่ฮอด บ่ฮอดสิบเงาครับที่หัวดี เดี๋ยวพามาเบิ่งฟังต้นยูคาครับผม แถบสิบ่มีมันเลยครับ สองแถวแรกนี่ครับ แค่นี้ครับ แล้วไปพูนบ่เกิดครับ ดินแห้ง พอต้นยูคาเฮ็ดให้ดินแห้งเร็วครับผม ก็ไปนี่ผมคาดว่าสี่ไร่ แต่เอาที่ เป็น ต้นมันเลย ที่ตอนในหัวผมคาดว่าคือสิบ่เต็มสามไร่ครับ อาจสิหายไปประมาณไร่กว่าเลยแหละครับ คันเอาแต่ตัวตายก็หายไปประมาณ เกือบไร่ครับแล้วก็คันเอา บวกกับน้ำท่วมใส่อีกอะ ตัวเน่าอีกอะ คือสิได้มันอยู่ประมาณ สองไร่สามงานครับผม เดี๋ยวสิมาเบิ่งครับว่า แปลงนี้ สิได้เท่าไหร่ครับ อ่าก็ตามที่บอกไว้นะครับแจ้งไว้คลิปก่อนแล้วว่าแปลงนี้ผมปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็คือบ่แม่นแค่แปลงนี้ครับทุกแปลงที่ผมปลูกมันนาปีนี้ครับ ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยพ่อเม็ดครับผมบ่ได้ห้องพื้น ก็คือ ไถยกร่องปลูกเลยครับนี่เขาฝั่งนี้ก็เป็น ติดสวนยางครับติดป่ายาง มันก็พอได้อยู่ครับนี่ครับเก็บขึ้นแล้วหมดละ นี่เป็นอีเหลืองพอท่านได้ซับเอาต้นที่ซับออก นี่ครับยกหัวนี้นะครับ ยกก้อนนี้ให้ดูเลย นั่น
กลางใช่ไหม
ตอนนั้นแปดหนึ่งอ่ะ
นี่วะ
เออ
โอ้หนัก
หนักไว้ประมาณกิโลนะ
สองโล
ดู สองโลเกิน น่าจะได้ประมาณหกโลได้อยู่
หกโลอยู่บ่
อืม
โคตรหนักอ่ะ
เออนั่นแหละหกเจ็ดโลอะตัวนี้ก็ ตัวนี้อีเหลือง เออไม่ใช่เหลืองตัวนี้ ไออีเขียว
เคี้ยวอะไรส้ม
ก็ต้นมันสีเขียวไง
อุ้ยจุกว่ะ
จุกก็เอาวางลง บอกว่าหนัก นี่เหลืองโอ้ยเขียว
โอ้นี่เบา
เออ
นี่เบา
หรือว่ามันไม่ไม่นั่นเนาะ
เนี่ยอันนี้โคตรหนักอ่ะ
สิบโลมั้ง กี่หัวเอาตีไปหัวละโลเลย
คือดูอ่ะ
หนึ่ง ประมาณ เจ็ดโลกว่า
ได้อยู่ทำอะไรอย่างงี้ทั้งแปลงนะโอ้ กำไร
นี่หัวใหญ่ นี่
เออหัวขนาดนั้นแหละพอดี
นี่ครับตัวหัวใหญ่ก็ ตัวนี้หัวดกไงตัวนี้เป็นแปดหนึ่งกันครับ การแดง หัวใหญ่ บ่ยาวครับ อาจจะเป็นกับดิน บางอันก็ใหญ่ยาว บางอันก็บ่ค่อยใหญ่ครับแต่ยาวดก ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นครับ เดี๋ยวตอนนี้ขึ้นเบิ่งแต่เบิ่งต้นเหลือจะได้บ่ครับสองเที่ยว ครับผมเดี๋ยวเอารถไถไปเฮ็ดทาง ถ้ารถลงไปเอามันครับ
นี่นั่นเจ้าเตียวตัวนี้ เจ้าไปชั่วโมงเจ้า น้องเจ้าเตียวจ้ะ ตู้จะพามันตู้ของเจ้าเตียว เจ้าบุญเนี่ย เจ้าตู้หันเนาะกลางหันเนาะ
นาตู้เดเอนังตนา
เออ
เอาก็น่ากินอะไรเนี่ย
คนนึงกันอยู่ว่าบ่ อยู่มันไปอยู่ยังลงอยู่ยังเอารถไปลากเขาเลยเหรอ